ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเบสลี่แฟมิลี่เลยครับกับการอัปเดตเกี่ยวกับข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยเลยครับโดยก่อนอื่นครับต้องขอความร่วมมือคุณผู้ชมกันหน่อยครับทุกครั้งอยู่แล้วครับใครที่เข้ามาดูยังไม่กดติดตามครับช่วยกันกดติดตามให้กันหน่อยเลยครับมุ่งสู่ทะยานขยับเข้าใกล้ที่สุด สองหมื่น ผู้ติดตามภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เลยครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าไม่เสียเวลาครับเรามาเริ่มต้นอัปเดตเกี่ยวกับประเด็นสำคัญของทางด้านเมืองทองครับเป็นประเด็นสองเรื่องเลยครับอย่างทางฝั่งของสโมสรเมืองทองเลยครับได้ออกมาแจ้งการเปลี่ยนแปลงสำคัญสองเรื่องครับได้แก่การเปลี่ยนสนามการแข่งขันครับเกมที่จะพบกับบุรีรัมย์และเปลี่ยนวันแข่งขันครับเกมที่จะพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดแหละครับโดยเรื่องแรกกันก่อนครับก็คือการเปลี่ยนสนามการแข่งขันเลยครับในเกมที่เมืองทองจะเปิดบ้านพบกับบุรีรัมย์นั่นแหละครับก็คือการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบสี่เลยครับคู่ระหว่างเมืองทองที่จะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเดิมกำหนดจะจัดขึ้นที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมเลยครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ล่าสุดเลยครับได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเลยครับใครที่จะเดินทางไปชมครับก็จะไปแข่งขันกันที่สนาม บี จี สเตเดียมโดยยังคงแข่งขันในวันและเวลาเดิมครับก็คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เวลา หนึ่งทุ่มแหละครับส่วนในขณะที่เรื่องที่สองครับก็คือเปลี่ยนวันแข่งขันเลยครับที่จะพบกับขอนแก่นเลยครับที่จะออกไปเยือนเดิมเกมระหว่างขอนแก่นยูไนเต็ดนั้นครับที่จะพบกับเมืองทองก็คือในวันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ครับที่จะแข่งขันกันที่สนามของทางด้านกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นล่าสุดครับได้มีการเปลี่ยนแปลงวันแข่งขันเลยครับเป็นวันพุธที่สองเมษายนเลยเลยครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงเป็นต้นไปเลยครับเอามาแจ้งกันหน่อยเลยครับเผื่อใครที่จะวางแผนการเดินทางไปชมการแข่งขันในสองแมตช์นี้เลยครับข่าวสารที่สองครับเราต่อที่ทางฝั่งของทางด้านพีทีประจวบกันหน่อยครับตบซับไปกับลูกทีมกันหน่อยครับหรือตบโบนัสเลยครับเมื่อทางฝั่งของทางด้านนายกเกียร์หรือคุณทรงเกียรติลิมบรรลุรักษ์เลยครับประธานสโมสรของทางด้านพีทีประจวบออกมาตบโบนัสให้กับลูกทีมเป็นเงินจำนวน หกแสน บาทเลยครับหลังทำผลงานได้อย่างน่าพอใจเลยเลยครับโดยสืบเนื่องมาจากควันหลงจากเกมที่ทางฝั่งของพีทีประจวบครับบุกไปเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดสี่ประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับล่าสุดเลยครับทางด้านประธานสโมสรเลยครับอย่างทางด้านนายกเกียร์คุณทรงเกียรติลิมบรรลุรักษ์ที่ตามไปให้กำลังใจลูกทีมเลยครับได้มอบเงินอัดฉีดให้กับแข้งเลยครับไปแบ่งกันทั้งหมดเป็นทีมครับเงินจำนวน หกแสน บาทเลยครับหลังเล่นได้อย่างน่าประทับใจเลยครับโดยเรื่องนี้ครับชัยชนะในเกมดังกล่าวครับก็เป็นชัยชนะนัดที่สองเลยครับในการออกไปเยือนเลยครับในช่วงเลกที่สองครับจากหกนัดนับจากช่วงเลกที่สองนี้เลยครับและยังเป็นชัยชนะเกมเยือนนัดที่สองของฤดูกาลของทัพต่อพิฆาตเลยครับหลังบุกไปเคยเอาชนะเมืองทองเลยครับในช่วงเลกแรกเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาเลยครับจากนั้นครับเรามาต่อที่ความพร้อมของทางด้านบุรีรัมย์กันหน่อยครับก่อนที่จะมีรายการช้อปปี้คัพในวันนี้เลยครับกับทางฝั่งของกัวลาลัมเปอร์เลยครับเมื่อทางฝั่งของออสมันรอสนั้นครับไอ้โค้ชของบุรีรัมย์ได้ควงแขนกับทางฝั่งของกัปตันตอนนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมครับแถลงความพร้อมก่อนที่จะดวลกับสโมสรอย่างทางด้านกัวลาลัมเปอร์ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนเลยครับโดยวางเป้าหมายครับที่จะเก็บชัยชนะเพื่อที่เข้าสู่รอบต่อไปให้ได้ในช่วงของค่ำคืนนี้เลยครับอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมครับล่าสุดเลยครับทางฝั่งของออสมันลอสนั้นครับก็ได้ออกมาเปิดใจท่ามกลางผู้สื่อข่าวเลยครับว่าจริงๆบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของเราอยากที่จะเข้ารอบตั้งแต่แมตช์ที่ผ่านมาแต่น่าเสียดายครับที่ช่วงเกมแรกๆของการแข่งขันเราพลาดแต้มไปเกมนัดนี้ครับสำคัญทุกรายละเอียดต่อการเข้ารอบอย่างที่รู้กันตารางการแข่งขันของบุรีรัมย์ค่อนข้างที่จะแน่นมากทีมงานโค้ชของเราพยายามที่จะดูแลนักเตะให้ดีเราพยายามเลยครับที่จะทำให้เขาไม่เกิดอาการบาดเจ็บเราต้องทำให้ร่างกายของนักเตะพร้อมที่สุดส่วนเป้าหมายเรื่องของทีมนั้นครับตั้งไปไว้ตั้งเป้าไว้ทุกเกมเลยครับทุกการแข่งขันถ้าเป็นไปได้ครับเราต้องเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศอย่างไรก็ตามครับแน่นอนเลยครับมันสำคัญมากกับความมั่นใจในการเล่นในบ้านของเราซึ่งเกมล่าสุดในไทยลีกครับเราแพ้มาดังนั้นครับเราก็อยากที่จะฟื้นฟูจิตใจของแฟนบอลด้วยชัยชนะในเกมนี้ก็อยากที่จะเชิญแฟนบอลเลยครับเข้ามาเชียร์พวกเราเพราะผมรู้ครับว่าทุกคนเจ็บปวดมากจากแมตช์ที่ผ่านมาพวกเราจะเก็บชนะให้กับแฟนบอลให้ได้เลยครับในขณะที่ทางฝั่งของทางด้านกัปตันต้นนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมครับที่ได้เข้ามาหานแถลงข่าวด้วยเลยครับก็ได้ออกมาบอกเลยครับว่าแน่นอนเลยครับทีมของเรามีโปรแกรมการแข่งขันที่จะแน่นแต่เราครับมีทีมที่ใหญ่และแข็งแรงโค้ชสามารถเลือกใช้นักเตะได้นักเตะในทีมของเราครับสามารถหมุนเวียนการเล่นได้เลยครับและผมคิดว่าเกมในวันพรุ่งนี้มันเหมือนเกมนัดชิงชนะเลิศเพราะเราต้องการการันตีสามคะแนนเพื่อที่จะเข้าสู่รอบต่อไปอย่างไรก็ตามครับเราพลาดท่ามาแพ้ในเกมล่าสุดดังนั้นเกมนี้ครับทุกคนจะโฟกัสกับแมตช์เป็นนี้เป็นพิเศษซึ่งเราจะต้องเก็บชัยชนะและเข้าสู่รอบต่อไปเพื่อเป็นการตอบแทนแฟนบอลซึ่งผมและเพื่อนๆครับมั่นใจเลยครับว่าเกมนี้จะเก็บชัยชนะได้เกมนี้ครับเป็นเกมอีกหนึ่งเกมเลยครับที่จะได้เล่นในบ้านผมอยากเชิญชวนแฟนบอลที่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์หรือจังหวัดใกล้เคียงครับที่เป็นแฟนบอลของบุรีรัมย์ให้เข้ามาเชียร์พวกเรากันเยอะๆเหมือนเกมที่ผ่านมาบรรยากาศแบบนี้ครับไม่ได้เห็นมานานแล้วเลยครับที่แฟนบอลมาเต็มความจุผมอยากให้บรรยากาศแบบนี้ครับดีขึ้นเรื่อยๆแบบนี้กลับมาอีกพวกเราจะทำผลงานอย่างเต็มที่แน่นอนแหละครับซึ่งเราย้ำกันอีกครั้งเลยครับสำหรับใครที่จะติดตามไปเชียร์ในวันนี้เลยครับช่วงเย็นครับก็คือในรายการของทางด้านช้อปปี้คัพเลยครับรอบแรกกลุ่ม บี ครับเป็นนัดสุดท้ายแล้วเลยครับเกมที่จะแข่งขันกันในวันพฤหัสบดีที่หกกุมภาพันธ์นี้ครับในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเลยครับที่สนามบุรีรัมย์สเตเดียมเลยครับส่วนใครที่ไปไม่ได้ครับก็ชมได้เลยเลยครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเลยครับและก็ช่อง YouTube ของทางด้าน ดี จี Sport หรือ เอ ไอ เอส Play ด้วยกันเลยครับจากนั้นครับประเด็นที่สี่ครับเรามาต่อที่ทางฝั่งของทางด้านนครปฐมกันหน่อยครับอย่างทางฝั่งของโค้ชธงครับได้ออกมาวางเป้าหมายเลยครับว่าสิบเกมหลังจากนี้ครับจะพานครปฐมเก็บไปอีกสิบแปดแต้มเพื่อที่จะอยู่รอดต่อไปเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านโค้ชธงธงชัยสุโกกีนั้นครับกุนซือของนครปฐมเลยครับ ในศึกไทยลีกครับออกมาวางเป้าหมายเลยครับว่าเหลืออีก สิบ เกมนัดสุดท้ายของสโมสรในช่วงเลกที่สองจะต้องเก็บไปได้ สิบแปด คะแนนเลยครับหากต้องการอยู่รอดในลีกสูงสุดต่อไปนั่นเองนะครับและโดยซึ่งล่าสุดเลยครับทางฝั่งของโค้งธง ธงชัยสุกุกีนั้นครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางออนไลน์หรือเพจของทางด้านเจ้าตัวเลยครับว่าถึงการวางเป้าหมายของทีมเลยครับทางนี้ครับโดยทางฝั่งของทางด้านโค้ชธงครับได้ออกมายืนยันเลยครับว่าก่อนเริ่มแข่งในช่วงเลกที่สองเราได้มีการทำการบ้านกันเลยครับว่าเราจะเอาแต้มมาจากเกมไหนบ้างและได้อย่างน้อย ยี่สิบสาม คะแนนรวมกับเล็กๆอีก เก้า คะแนนรวมเป็น สามสิบสอง คะแนนน่าจะเป็นแต้มครับที่เพียงพอจะอยู่ต่อในไทยลีกในฤดูกาลหน้าโดยเกมแรกตามโปรแกรมครับเราได้ตั้งเป้าหมายไว้ ห้า คะแนนซึ่งได้ตามเป้าเลยครับถ้าเราทำคะแนนไว้ตามที่เรา plan เอาไว้เลยครับในเกมที่เหลือก็คือในบ้านอีกเจ็ดนัดเยือนอีกสามนัดเราต้องเก็บอีกสิบแปดคะแนนจะก็จะได้ทั้งหมดสามสิบสองแต้มตามเป้าเพียงแต่เกมกับสิงห์เชียงรายครับเสียหายตรงที่เราเสียแต้มใหญ่ให้กับทีมที่อยู่กลุ่มเดียวกันและนัดต่อไปครับเราต้องทำให้ได้เลยครับตามเป้าหมายที่วางไว้เราทำไม่ได้ครับมันจะต้องไปปรับเป้าในเกมอื่นๆต่อไปสำหรับผมครับเรายังอยู่ในเส้นทางเลยครับเรายังสู้เรายังจับมือกันแน่นเลยครับไม่ถอดใจเพื่อเป้าหมายของเราเลยครับและซึ่งสำหรับทางฝั่งของนครปฐมนั้นครับล่าสุดเลยครับหลังรองบนของตารางเลยครับยี่สิบนัดมีสี่คะแนนเลยครับมีแต้มตามหลังทีมอันดับสุดท้ายที่เราตกชั้นอย่างทางด้านสโมสรหนองบัวเลยครับที่ลงเล่นไปได้ยี่สิบนัดเท่ากันเลยครับอยู่เจ็ดคะแนนโดยจะมีโปรแกรมเลยครับลงเล่นในศึกไทยลีกหนึ่งต่อไปเลยครับก็คือในวันอาทิตย์ที่เก้ากุมภาพันธ์นี้เลยครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมบ๊วยของตารางเลยครับที่กำลังดิ้นรนหนีตกชั้นเลยครับอยู่เช่นกันครับอย่างทางฝั่งของจงอางพยองขอนแก่นเลยครับที่จะลงเล่นยี่สิบนัดเท่ากันเลยครับมีสิบคะแนนในเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงเป็นต้นไปเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ